สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัดผ้ายืดนะคะ ที่เป็น sport bra นะคะ sport bra top ของเสื้อออกกำลังกายนะคะ ก็คือเรามารู้จักผ้ากันก่อน ผ้าที่ใช้ของ sport bra เนี่ยจะเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดเนี่ย อันนี้คือเป็นผ้ายืดสแปนเด็กซ์ยืดสี่ทิศ ด้านนี้ก็ยืด ด้านนี้ก็ยืด อันนี้เรียกว่ายืดสี่ทิศนะคะ และริมเนี้ยที่เขาเจาะรูกันเนี่ย เนี่ยริมเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าริมผ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตัดกันค่ะ นี่คือตัว pattern นะคะ อันนี้คือช่วงเสื้อ อันนี้คือใต้อกของเสื้อ ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง pattern ที่ทำนี่ก็คือ อันนี้ครึ่งของด้านหน้า อันนี้ครึ่งครึ่งของด้านหลังนะคะ อันนี้เราจะตัดสีดำท่อนล่าง ท่อนบนตรงนี้เราจะตัดสีชมพู เวลาเราจะตัดนะคะ อันนี้คือด้านริมผ้าเนาะ เราก็พับทบไป เอาด้านถูก ด้านถูกก็คือด้านที่เราจะโชว์อะค่ะ ไว้ด้านบนค่ะ วัดเกณฑ์ผ้าก่อนนะคะ อันนี้คือริมผ้า เกณฑ์ผ้าคือตามยาวนะคะ ตามยาวก็คือเส้นอย่างนี้ ตามยาว เราก็วัดไปว่าให้ผ้ามันเนี่ยขนาน จากตรงนี้ถึงตรงนี้กี่เซนนะคะ ก็เว้นไปสักระยะหนึ่ง วัดอีกทีหนึ่งว่าเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันแล้วเราก็ไม่ต้องขยับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่เท่ากันเราก็ขยับให้มันเท่ากันนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็วาง เวลาเราวาง pattern ลงไปแล้วเนี่ย เช็คดูด้วยว่าผ้าด้านล่างเนี่ยมันแหว่งหรือเปล่า บางทีเราวางแล้วเรามองไม่เห็นด้านล่างเนี่ย ด้านล่างมันเอียงอยู่ นี่เขาก็วางเป็น pattern คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ก็คือสันทบผ้า สันทบผ้าก็คือการพับทบผ้าตลบกลับไป เรียกว่าสันทบผ้าเราก็วางทบไปทั้งหน้าและหลังนะคะ กัดเข็มหมุดตัวแบบตรงนี้จะกุ้นนะคะ กุ้นโชว์ กุ้นโชว์ก็คือจะตัดพอดี ตรงนี้ก็จะกุ้นโชว์ แต่ตรงนี้ไม่ได้กุ้นตรงไหล่ ไหล่เราจะต้องเผื่อตะเข็บไป ศูนย์จุดเจ็ด มิล เพื่อที่จะโค้งสี่เส้น ด้านข้างก็จะเผื่อไปอีก ศูนย์จุดเจ็ด มิล เพื่อที่จะโค้งสี่เส้น ใต้อกก็เหมือนกันค่ะแล้วก็ไม้บรรทัดขีดไป เจ็ด มิล เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ อันไหนที่กุ้นโชว์ก็ตัดพอดี อันนี้ช่างเขาจะขีด คือ pattern ที่ ที่เราทำมาเนี่ยเป็น pattern ที่ยังไม่ได้เผื่อตะเข็บนะคะ เรามาเผื่อตะเข็บบนผ้า ก็คือเป็น pattern ที่เราทำมาเลย แล้วเราก็มาวางแล้วเราก็มาเผื่อเผื่อตะเข็บบนผ้าค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่เราต้องตัดเยอะๆหลายๆตัว เราอาจจะก๊อป pattern ที่เราทำมาแล้วมาเผื่อตะเข็บแล้วมาวางตัด ก็ได้ ช่วงโค้งก็จะตัดยากนิดนึงนะคะ ค่อยๆตัด อันนี้ก็จะมาตัดด้านหน้าค่ะ สองเส้นนี้เดี๋ยวเราจะกิ้งนะคะ สองเส้นนี้คือเราจะติดแถบสีดำ คลิปนี้คือวิธีการตัดนะคะ วิธีการเย็บก็จะดูต่อคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้เราจะตัดให้เสร็จเลย อันนี้ตัดชิ้นหน้าแล้วก็ตัดชิ้นหลังแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดขอบกันค่ะ นี่หน้ากับหลังเนาะ ตัดชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องมากิ้งด้วย กิ้งตำแหน่งที่เราจะติดเทป ถ้าเราออกแบบไว้ติดเทปนะคะ ก็คือเราจะสอดตัวคาร์บอน อันนี้คือเป็น เป็น กระดาษคาร์บอนนะคะ กระดาษคาร์บอนเนี่ยมันจะเป็นสีๆอ่ะ มีหลายๆสีค่ะ เอามาสอดระหว่างกลาง เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัด ผ้าซับที่เป็นตะข่ายต่อเลยค่ะ มารู้จักผ้าซับนะคะ ผ้าซับของตัว sport bra มันก็จะเป็นผ้าเหมือนผ้า ผ้ามุ้งอ่ะ ผ้าตะข่าย มีรูๆหน่อย เดี๋ยวนะ มองเห็นชัดหรือเปล่า อย่างนี้ เออ ซึ่งมันยืดได้สี่ทิศเหมือนกันนะ หนิงหนิงดึงให้พี่หน่อย เนี่ย เออ อีกด้านหนึ่งจ้ะ อ่า ค่ะมันก็คือยืดได้เหมือนตัวนอกอะ่ะ เราก็พยายามหาผ้ายืดที่มันยืดใกล้เคียงกับตัวนอกนะคะ เพราะว่าเวลาใส่ความยืดหยุ่นมันจะได้เท่ากันเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นริมผ้าเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยริมผ้า ด้านต่ำยาวๆของมันเนี่ย เราก็พับทบไปเหมือนกับตัวนอกเลย นะคะ กะระยะโดยการเอาชิ้นหน้ามาลองวางดูก่อนว่ามันต้องใช้ผ้าประมาณไหน อืม ค่ะ แล้วก็วัดนะคะ ให้มันได้เกณฑ์ผ้า เหมือนกัน ผ้าบางทีมันก็อาจจะม้วนๆอยู่นะคะ ก็ต้อง จับมันคลี่ออกนะคะ ให้มันเรียบ เสร็จแล้วเราก็วางแพทเทิร์นนะคะ วางแพทเทิร์นลงไป แล้วเราก็จะตัดชิ้นหน้าเนี่ยค่ะ เราจะตัดสองแผ่นผ้าตะข่ายเนี่ยค่ะ เนื่องจากเราจะต้องใส่เอ่อฟองน้ำเข้าไประหว่างกลางของสองตัวนี้ค่ะ ชิ้นหลังเราไม่ต้องมีได้นะคะ ชิ้นซับตัวนี้ด้านหลังไม่ต้องมีก็ได้ เพื่อที่จะได้ระบายอากาศได้ดีไม่ร้อน เพราะบ้านเราค่อนข้างร้อนนะคะ แผ่นแรกที่เราจะตัดเราก็คือตัดเหมือนตัวนอกเลย เผื่อตะเข็บเหมือนกัน ไหล่ ศูนย์จุดเจ็ด ข้าง ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ ตรงใต้อก ศูนย์จุดเจ็ด วงแขนก็คอตัดพอดี เรียนเรียน อ่า ทีนี้เราก็ตัดนะคะ ตัดไป แผ่นแรกเราก็ตัดเหมือนกับตัวนอกก่อน อันนี้คือเราตัดชิ้นหนึ่งมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็ตัดอีกชิ้นหนึ่งมาแล้ว เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง แต่ชิ้นเนี้ยเราจะกิ้ง วงตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เราจะเจียนออกไปโค้ง ค่ะ แล้วก็ตัดเลย อืมค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาวางตัดผ้าสีดำที่เป็นขอบนะคะ อันนี้คือแพทเทิร์นที่เราขีดเกณฑ์ผ้ามาแล้ว อันนี้คือริมผ้า นี่ริมผ้า วางตัดวางประกบเหมือนกัน อันนี้คือเอาเศษผ้ามา มาถัง ค่ะ วางประกบเหมือนกัน ให้ มันขนานขนาดได้ค่ะ วางตัดได้เลย วัด วัดด้วยนะคะ โอเค ระวังตะเข็บ แพทเทิร์นมันขีดเกณฑ์ตั้งไว้ก็คือเป็นเกณฑ์ตามยาว มันก็ต้องขนานกับริมผ้าที่เป็นเกณฑ์ตามยาวนะคะ ตัวเสื้อเมื่อกี้ก็เหมือนกัน เผื่อตะเข็บเจ็ดมิลของช่วงตัดต่อ ใต้อก แต่ว่าด้านข้าง อ๋อ ด้านข้างนี้ก็เจ็ดมิลเหมือนกัน เดี๋ยวไปเย็บแล้วก็แบ แล้วก็ตัดไปค่ะ แล้วก็ขอบด้านหน้าเราก็วางตัดเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเราก็ตัดเสร็จแล้ว ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง แล้วก็ซับของด้านหน้า ขอบใต้อกของด้านหน้า อันนี้ขอบหลัง ก็เหลือตัดผ้ากุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดผ้ากุ้นกันนะคะ อันนี้คือผ้ายืดสีดำที่จะใช้กุ้นวงแขนกับรอบคอนะคะ มันก็จะเป็นยืดสี่ทิศเหมือนกันแหละ แต่ว่าจะยืดน้อยกว่าตัวเสื้อนิดนึง อันนี้เราก็คืออันนี้คือ ริมผ้านะคะ เกณฑ์ตามยาวจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้เวลาเราสั่งตัดเอ่อผ้ากุ้นเนี่ย เราจะใช้เกณฑ์ตามขวางค่ะ สลับกันไม่เหมือนกับตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อจะใช้เกณฑ์ตามยาว อันนี้จะใช้เกณฑ์ตามขวางหน้าผ้า เนี่ยค่ะ เราก็จะขีดไป เราก็วัดความยาวของรอบคอหน้ากับหลัง ว่าได้เท่าไหร่เผื่อออกไปอีกสักนิ้วสองนิ้วนะคะ เป็นความยาวที่เราจะต้องตัด ไปกุ้นคอค่ะ วงแขนก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือจะตัดเป็นเส้นตรงๆนะคะ จะตัดทั้งหมดสามเส้นก็คือกุ้นคอเส้นหนึ่งแล้วกุ้นวงแขนอีกสองเส้นข้างละเส้น นี่วัดขนานไปกับเกณฑ์ผ้านะคะ เกณฑ์ผ้าอยู่ เกณฑ์ผ้าตามยาวอยู่ด้านนี้ แต่เราวัดด้านขวางไปอย่างนี้ อันนี้หน้าผ้าค่อนข้างกว้างค่ะ ผ้ายืดส่วนใหญ่หน้ากว้างประมาณหกสิบนิ้ว เราก็ตัดไป ขีดไปตรงๆนะคะ ความกว้างของผ้ากุ้นเนี่ย สี่เซน เราก็ตัดเสร็จแล้วค่ะ มี ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ซับใน ขอบใต้อก แล้วก็ผ้ากุ้นนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเย็บกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ